มาที่ช่วงสุดท้ายก่อนจะที่สุดท้าย Inside Thailand อย่างรวดเร็วนะครับ แท็กซี่ประเภทที่เป็นรถแวนนะฮะ
5 ประตูอะคันใหญ่
ในสุวรรณภูมิเนี่ยเขารวมตัวกันเขาไปร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาขอ3ข้อ1ขอขึ้นค่าธรรมเนียมแท็กซี่ในสุวรรณภูมิเนี่ยเวลาเราใช้บริการเนี่ยถูกชาร์จก่อน50
50 บาท
บาท
ใช่เขาบอก
ที่เหลือคิดตามมิเตอร์ถูกไหม
ใช่เขาบอกเขารถใหญ่ต้นทุนเยอะขอ 100
รถใหญ่ ดังนั้นขอจาก50 เป็น101 นอกเหนือจากนั้นขอ
100 ใช่ค่ะ เก็บค่ากระเป๋าสัมภาระด้วยที่มีจำนวนมากใบเช่นใบแรกฟรีใบที่2ถึงที่4คิด30 บาทใบที่5ที่6จะเก็บเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้
โอเค เรียกว่าค่าสัมภาระ
ใช่ค่ะค่ากระเป๋าเนี่ยแหละนะคะ
ข้อที่ 3ถ้าไปต่างจังหวัดขอคิดแบบเหมาจ่ายคิดตามมิเตอร์เจ๊งอยู่ไม่ได้
ใช่แล้วบอกต้นทุนก็สูงนะคะรถแวนเขาอ้างแบบนั้นนะคะแต่จริงแท็กซี่ในสุวรรณภูมิเองก็มีทั้งรถเก๋งธรรมดาแล้วก็รถแวนขนาดใหญ่ทั้งสองแบบ
โอเค ก็ปรากฏว่าขณะที่กลุ่มแท็กซี่แวนรวมตัวไปร้อง รัฐมนตรีอย่างดังนั้นนะฮะเช้าวันนี้ครับมีแท็กซี่ในสุวรรณภูมิอีกกลุ่มหนึ่ง
รถเก๋ง
เขาเรียกตัวเขาเองว่ากลุ่มปกป้องสิทธิ
คนขับแท็กซี่
คนขับแท็กซี่ ไปยื่นร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเช่นกันนะฮะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรในข้อเรียกร้องไปกันที่
คุณสมบูรณ์จันยาเรศนะคะเป็นผู้ประกอบการขับรถแท็กซี่ในสนามบินสุวรรณภูมินะคะสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ไปร้องรัฐมนตรีคมนาคมเหมือนหรือต่าง กับกลุ่มรถแวนเขาอย่างไรครับ
คือว่าวันนี้เนี่ย ผมมาให้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
ค่ะ
ว่า
ข้อเท็จจริงคือ
ว่าการที่เราเรียกค่า service charge เนี่ย มันเป็นอัตราค่าจ้างเพิ่ม
ค่ะ
ที่มีการละเลยตั้งแต่พ.ศ. 40 แล้ว
ค่ะ
ไอ้ตัว50 บาทนี่เหรอฮะ
ก็เลยทำให้ มีการทิ้งช่วงในการปรับอัตราค่าจ้างเพิ่มมานาน
อ๋อหมายถึงเก็บ50 บาทมายังไม่เคยปรับตั้งแต่40
ถูกต้องครับ
ค่ะ
สรุปก็คือเอากันตรงประเด็นนะคุณสมบูรณ์ฮะก็คือว่าข้อแรกเลยก็ขอขึ้นค่าธรรมเนียมค่า service ค่า surcharge เช่นกันถูกไหมฮะ
ขอ 100เท่ากัน
ขอทำหน้าที่มันถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ
ค่ะ
ขอเป็น100เช่นกันใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันไม่ได้มานานแล้วต้องเป็นร้อย
โอเคเข้าใจ
ก็คือเท่ากับที่รถแวนเขาขอรถเก๋งก็ควรจะได้ด้วยเท่ากัน100 บาทค่า surcharge ถูกไหมคะ
ครับเพราะกฎกระทรวงนี่บังคับรถแท็กซี่ทั้งหมดครับ
โอเคดังนั้นถ้าจะปรับมาเป็น100จะปรับให้รถแวนอย่างเดียวไม่ได้รถเก๋งเล็กก็ต้องได้ด้วยโอเคข้อที่2รถแวนเนี่ยเขาขอคิดค่าสัมภาระก็คือเป็นรายจำนวนกระเป๋า รถแท็กซี่เล็กเนี่ยขอด้วยหรือไม่ครับค่าสัมภาระครับ
ค่ะ
คือว่าสำหรับรถแวนเนี่ย ครับเขาบรรทุกของได้เยอะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ในหมวดของ กฎหมายแม่บทที่ค่าบริการอื่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐต้องคิดรูปแบบออกมาว่าค่าระวางเนี่ยท่านจะกำหนดอย่างไร
อืม
อืมอืม
ก็คือ
สรุปก็คือว่าควรที่จะให้มีการคิดค่าสัมภาระได้อ่ะ
สำหรับรถแวนที่เขาบรรทุกได้เยอะกว่ารถเก๋งถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเห็นด้วยแต่ว่าต้องไปคิดระบบที่มันเป็นมาตรฐาน
ครับเพราะว่ากฎหมายเขาเปิดช่องให้ทำได้
อ๋อกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้
กฎหมายเปิดช่องให้คิดค่าสัมภาระได้
อืม
คือว่ามันเป็นค่าบริการอื่นๆไงครับผม
อ๋อค่าบริการอื่นโอเคเข้าใจทีนี้รถแวนเขาขอรถแท็กซี่เล็กเนี่ยจะขอด้วยหรือไม่ครับค่าสัมภาระนะ
ค่ะค่ะ อ่ะเข้าใจ ค่า
คือค่าสัมภาระเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
อืม
เพื่อทำหนดให้คนราคาแท็กซี่เนี่ยมีการแข่งขันกัน
ค่ะ
เพราะเจ้าของรถเนี่ยจะได้เรียกแท็กซี่ซึ่งเป็นอุปกรณ์เนี่ยในการผลิตบริการ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีกฎหมายกำหนดเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหานี้ไงครับ
ค่ะงั้นแสดงว่ารถแวนเขาขอแต่รถเก๋งเราไม่ได้ขอใช่ไหมคะข้อนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยสั่งการ
อ๋อก็คือเราบรรทุกไม่ได้เยอะรถเก๋งก็ต้องรับสภาพไปใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้รถเก๋งเนี่ยถ้าเราใส่หลังคาเนี่ยสกายแล็บ
อ่ะ โอ้
โอเคเข้าใจเข้าใจอ่ะสรุปงี้ดีกว่าคุณสมบูรณ์ตกลงในข้อที่สองค่าสัมภาระเนี่ยแท็กซี่เล็กเนี่ยจะขอจะขอคิดเหมือนรถแวนด้วยหรือไม่ครับ
อ่ะ
คือว่ากฎหมายมันบังคับเนี่ยต้องบังคับทั้งหมดครับจะไม่เลือกไม่ได้
หมาย อ๋อจะเลือกปฏิบัติไม่ได้ถ้าแวนได้เราก็ต้องได้ด้วย
ถูกต้องครับ
โอเคข้อที่สามถ้าไปต่างจังหวัดขอเหมาจ่ายขอไม่คิดตามมิเตอร์นี่เราก็ขอด้วยใช่ไหมครับ
อืม เหมาจ่าย
ก็คือว่าราคามิเตอร์เนี่ยกำหนดสิ้นสุดที่กิโลที่80
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาคือว่า
อืม
เลยจาก80 กฎหมายไม่ได้กำหนด
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอืม
ครับ
ต้องให้เราตกลงราคาได้
ค่ะโอเค
โอเคอ๋อสรุปก็คือไปร้องรัฐมนตรีว่าถ้าให้รถแวนต้องให้แท็กซี่เล็กด้วย
รถเก๋งด้วย
ครับกฎหมายเนี่ย
สรุป สรุป
ต้องบังคับแท็กซี่เหมือนกันทั้งหมด
สรุปสรุปโอเคโอเคชัดเจนแล้วคุณสมบูรณ์ขอบคุณมากครับ
ทั้งระบบอ่ะโอเคงั้นเข้าใจ ขอบคุณนะคะคุณสมบูรณ์จันยาเลิศค่ะ
ครับผม
โอ้ ฟังแทบตายสรุปนะไม่ได้แท็กซี่ไม่ได้เสียงแตกเนี่ยเพียงแต่ถ้าให้แวนก็ต้องให้เก๋งเล็กด้วย
ขอเหมือนกันไม่ได้เสียแตก อืม
โอ้สุดยอด
อ่ะ
นะเอาอย่างนี้